เปิดแล้วอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2564 ศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์นิเวศน์ นันทจิต อธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีเปิด และทำบุญ ศูนย์โรคเลือด หรือศูนย์ธาลัสซีเมีย และโลหิตวิทยา ณ ชั้น 6 อาคารศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยมีศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษ นายแพทย์บรรณกิจ โรจนาภิวัฒน์ คณบดีคณะแพทยศาสตร์กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในพิธีเปิดศูนย์ และการแถลงข่าวแก่สื่อมวลชน โดยก่อนหน้านั้นมีพิธีทำบุญทางศาสนา และพิธีเปิดเจิมป้ายเพื่อความเป็นสิริมงคล
ในพิธีเปิดศูนย์ธาลัสซีเมียและโลหิตวิทยา หรือว่า Thalassemia and Hematologic Center ในวันนี้ โรคธาลัสซีเมียเป็นโรคโลหิตจางทางพันธุกรรมที่พบบ่อยที่สุดในโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งพบในประชากรในภูมิภาคเอเชีย ด้านการดูแลผู้ป่วย ด้านการให้เลือด การให้ยาขับธาตุเหล็ก การเฝ้าระวังการรักษาภาวะแทรกซ้อนต่างๆ รวมถึงการคัดกรองพาหะธาลัสซีเมีย ในคู่สมรสและการและโลหิตวิทยาจำนวน 17.9 ล้านบาท และศูนย์บูรณาการเทคโนโลยีการแพทย์ทันสมัย หรือว่า CMU Team จำนวน 24 ล้านบาท เพื่อเป็นศูนย์วิจัยและบริการตามเชิงกลยุทธ์เชิงรุกของคณะแพทยศาสตร์ในเชียงใหม่ทำให้เราเกิด2ศูนย์นี้ในคณะแพทยศาสตร์เรา และพร้อมจะบริการพร้อมกับการวิจัยอย่างเต็มรูปแบบ ทางคณะแพทยศาสตร์ก็ขอน้อมรำลึกถึงคุณูปการของท่านอย่างยิ่ง และขอให้มุ่งมั่นตามประสิทธิ
จากการที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มีการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคธาลัสซีเมียอย่างครบวงจร โดยความร่วมมือระหว่างภาควิชากุมารเวชศาสตร์ ภาควิชาอายุรศาสตร์ และภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยา ทั้งด้านการดูแลรักษาผู้ป่วยด้วยการให้เลือด การให้ยาขับธาตุเหล็ก การเฝ้าระวังและการรักษาภาวะแทรกซ้อนต่างๆ รวมถึงการคัดกรองพาหะธาลัสซีเมียในคู่สมรสและการตรวจวินิจฉัยทารกในครรภ์ จึงจัดตั้งศูนย์ธาลัสซีเมียและโลหิตวิทยาขึ้น เพื่อสนับสนุนงานการดูแลรักษาผู้ป่วยธาลัสซีเมีย และดำเนินการวิจัยเพื่อสร้างองค์ความรู้เกี่ยวกับโรคธาลัสซีเมีย และโลหิตวิทยา รวมถึงฝึกอบรมและผลิตบุคลากรที่มีความชำนาญเกี่ยวกับการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคธาลัสซีเมีย เพื่อให้ผู้ป่วยได้มีสุขภาพที่ดี และมีสุขภาพชีวิตที่ดี อันเป็นเป้าหมายสำคัญที่สุด ศูนย์บูรณาการเทคโนโลยี การแพทย์ทันสมัย เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2564 ที่ผ่านมา ศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์นิเวศน์ นันทจิต อธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีเปิด โดยมีศาสตราจารย์ เชี่ยวชาญพิเศษนายแพทย์บรรณกิจ โรจนาภิวัฒน์ คณบดีคณะแพทยศาสตร์กล่าวรายงาน จากการที่คณะแพทยศาสตร์มช.ได้เล็งเห็นความสำคัญของการศึกษาวิจัย ที่ต้องอาศัยการทำงานแบบบูรณาการ ข้ามสาย ทั้งทางการแพทย์ วิทยาศาสตร์ และวิศวกรรมศาสตร์ เพื่อพัฒนาการ วินิจฉัยโรค การวางแผนการรักษาผู้ป่วย และการค้นคว้าเพื่อหาทางเลือกใหม่ ในการรักษาด้วยการแพทย์เฉพาะเจาะจง ซึ่งเป็นอนาคต ของโรคที่ไม่สามารถรักษาให้หายได้ ในปัจจุบัน คณะแพทย์จึง ได้จัดตั้งศูนย์นี้ขึ้นมาเพื่อเป็นศูนย์กลางของ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในการเชื่อมโยง ศาสตร์ทั้งหลายเข้าด้วยกัน เพราะการทำให้เทคโนโลยีที่ทันสมัยกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมองเห็นเป้าหมายที่จุดเดียวกัน ถือเป็นเรื่องท้าทายของคณะแพทยศาสตร์ในอนาคตของการแพทย์ปัจจุบัน ศูนย์แห่งนี้จัดตั้งขึ้นมาเมื่อปี พ.ศ. 2563 ที่ประกอบไปด้วยนักวิจัย และผู้ช่วยวิจัยหลากหลายสาขามากกว่า 25 คน โดยจะเป็นฉากใหม่ ที่คณะแพทยศาสตร์ให้นักวิจัยจากทุกสาขาทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย ได้ทำงานร่วมกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ โดยอาศัยเทคโนโลยีอันทันสมัย เพื่อสร้างงานวิจัยและนวัตกรรมที่มีคุณค่าให้กับสุขภาวะที่ดีของประชาชน ศูนย์แห่งนี้ อยู่ชั้น 9 ของอาคารเรียนและปฏิบัติการ 50 ปีของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ หลังจากทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการแล้ว ได้เปิดแถลงข่าวแก่สื่อมวลชน ให้รับฟังรายละเอียด และ เทคนิค ในการทำงาน เทคโนโลยีใหม่ๆ ซึ่งหลายคนยังไม่ทราบ งานวิจัยของศูนย์ธาลัสซีเมียแบ่งออกเป็น 3 ด้าน ได้แก่ ด้านการตรวจวินิจฉัย ทางห้องปฏิบัติการ เพื่อการคัดกรองและวินิจฉัยธาลัสซีเมีย มีการพัฒนาชุดตรวจคัดกรองสำหรับพาหะธาลัสซีเมีย ที่เตรียมน้ำยาได้สะดวก ใช้ง่าย ราคาย่อมเยา สามารถนำไปใช้ในโรงพยาบาลขนาดเล็ก ที่ไม่มีเครื่องมือตรวจที่ซับซ้อนได้ ซึ่งทำให้การตรวจคัดกรองพาหะธาลัสซีเมียทำได้ครอบคลุมทุกที่แม้ในพื้นที่ห่างไกล มีการพัฒนาการตรวจวินิจฉัยทางอนุพันธ์ศาสตร์ ซึ่งเดิมมีหลายชั้น หลายขั้นตอนที่ซับซ้อนใช้เวลานาน และบางชนิดต้องตรวจควบคู่กันหลายหลายวิธี และค่าตรวจค่อนข้างสูง มาเป็นวิธีใหม่ ซึ่งทำให้สำเร็จในขั้นตอนเดียว และครอบคลุมการกลายพันธุ์หลายๆชนิดได้ในครั้งเดียวกัน อีกทั้งมีราคาย่อมเยาลง งานวิจัยด้านที่ 2 ศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระทองสง ภาควิชาสูติศาสตร์และนรีวิทยา และคณะได้บุกเบิกงานการตรวจคัดกรองและการวินิจฉัยทารกในครรภ์ การตรวจคลื่นเสียงความถี่สูงติดตามภาวะโลหิตจางและสุขภาพของทารกในครรภ์ทั้งด้านการดูแลผู้ป่วยและการวิจัยทำให้ได้องค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์อย่างมากในการดูแลมารดาตั้งครรภ์และทารกในครรภ์ที่เป็นโรคธาลัสซีเมีย งานวิจัยด้านที่ 3 เน้นการรักษาผู้ป่วยให้มีอัตราการรอดชีวิตที่ยืนยาวขึ้น ร่วมกับพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น โดยมุ่งการสืบค้นภาวะแทรกซ้อนด้วยเทคโนโลยีใหม่ การป้องกันและรักษาภาวะแทรกซ้อนในผู้ป่วยธาลัสซีเมียเมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ เนื่องจากในปัจจุบันผู้ป่วยมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น ทำให้พบภาวะแทรกซ้อนใหม่และต่างไปจากเดิม อาทิเช่น ภาวะแทรกซ้อนทางหัวใจ ไต กระดูก สมอง ภาวะโภชนาการ และการติดเชื้อ รวมไปถึงการวิจัยกลไกการเกิดโรค และการใช้ยาในผู้ป่วยธาลัสซีเมีย สำนักข่าว 9 ล้านวิว ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนการทำคลิปอย่างเป็นทางการ วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายสินค้าของที่ระลึกของฝากในราคามาตรฐาน หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านคุณภาพทำเลทอง ในราคาที่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ หัดเงินหัดทอง ผ่อนคลาย หายเมื่อย ด้วยหมอนวดผู้เชี่ยวชาญ ผ่านการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขทุกสาขาใหม่กำลังใจในการจัดทำคลิปของสำนักข่าว9ล้านวิว โปรดกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วย